สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะพี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นเกล็ดกระโห้ด่างค่ะ ต้นเกล็ดกระโห้ด่างนะคะเขาเป็นต้นไม้จากต่างประเทศค่ะ ถิ่นกำเนิดของเขานะคะมาจากปานามา เวเนซุเอลา และหมู่เกาะเวสต์อินดีสค่ะ ลักษณะทั่วไปของเขานะคะก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลางค่ะ ทรงพุ่มของเขาเนี่ยไม่แน่นอนค่ะต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะคะจึงจะอยู่ในรูปทรงที่ต้องการค่ะ เรามาดูลักษณะใบของเขานะคะใบของเขาเป็นใบขนาดใหญ่ค่ะและหนา มีการเกาะ ติดอยู่กับต้นได้นานนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องที่จะเก็บกวาด ใบของเขานะคะ ต้นเกล็ดกระโห้ด่างนะคะก็เป็นพันไม้ที่มีการเจริญเติบโตไม่เร็วนะคะเพราะฉะนั้นขนาดทรงพุ่มเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็กค่ะ สามารถควบคุมได้นะคะเนื่องจาก เราสามารถตัดแต่งกิ่งหรือทรงพุ่มของเขาตามที่เราต้องการค่ะ ดังนั้นนะคะต้นเกล็ดกระโห้ด่างเนี่ยค่ะก็จะเหมาะกับพื้นที่ ที่ปลูกไม่มากนักนะคะ พื้นที่ขนาด2ตารางเมตรก็เพียงพอที่จะปลูกไม้พันธุ์นี้ได้ค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นดอกของต้นเกล็ดกระโห้ด่างค่ะ ดอกของต้นเกล็ดกระโห้ด่างนะคะเป็นดอกที่สวยงามเพียงแค่1วันเท่านั้นค่ะ ดอกของเขานะคะมีกลิ่นหอมค่ะ ช่วงเวลาที่ดอกของเขาหอมนะคะก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะจะหอมมากนะคะและกลิ่นของดอกเนี่ยจะคล้ายกับทอฟฟี่นมค่ะ หลังจากที่กลีบดอกร่วงโรยไปแล้วนะคะก็จะเป็นดังลักษณะในภาพเลยค่ะ ในภาพนะคะกลีบของดอกที่ร่วงโรยไปแล้วค่ะก็จะติดเป็นผลสีเขียวนะคะ ลักษณะนะคะคล้ายกับมังคุดค่ะอยู่ระหว่างรอการแก่ของผลนะคะ ข้อดีนะคะของต้นเกล็ดกระโห้ด่างนะคะ ข้อดีของไม้พันธุ์นี้เนี่ยเขาเป็นพันไม้หอมที่สามารถปลูกสำหรับประดับอาคารบ้านเรือน สวน และสนามหญ้าค่ะ เนื่องจากเขามีสีสันที่สวยงามมากๆนะคะ เขาชอบแสงแดดเต็มวันนะคะ ถ้าเราปลูกในแสงแดดอ่อนเนี่ยค่ะ ใบของเขาค่ะ สีสันและความหนาของเขาก็จะลดลงนะคะ การขยายพันธุ์นะคะ จะขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด หรือการตอนกิ่งนะคะ การตอนกิ่งเนี่ยค่ะ จะเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับต้นเกล็ดกระโห้ด่างค่ะ ต้นเกล็ดกระโห้ด่างนะคะ ก็เป็นไม้ประดับที่มีใบสีสันสวยงามค่ะ ดอกของเขานะคะจะมีความสวยงามเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ ดอกของเขามีกลิ่นหอมค่ะ จะหอมตอนช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้านี่จะหอมมากนะคะ และกลิ่นของดอกคล้ายกับทอฟฟี่นมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง และพบแต่ความโชคดีตลอดไปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ